อ้าวคุณผู้ชมครับคือต้องบอกว่ามีแม่ค้าที่บุรีรัมย์อยู่คนหนึ่งนะ
ค่ะ
เขาก็ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบโอ้ถึงขนาดว่าเป็นหนักนะอัมพฤกษ์เลยเดินไม่ได้ครับแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเนี่ยแบบ คือผอมไปเลยอ่ะ
อา
จนล่าสุดนะครับเป็นประมาณแปดเดือนกว่าได้ไปไหว้พญานาคแล้วเขาหายไงทีนี้เขามีความเชื่อเลยทีเดียวครับว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แน่ๆนะครับเลยมาทำพิธีบวงสรวงกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับแม่ค้าคนนี้ครับเป็นชาวบ้านสะประดู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แม่ค้านะครับชื่อว่า พี่พัชรพรทองประเทืองนะครับก็ทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระนะครับแล้วก็บวงสรวงปู่พญานาคกันนี่นี่ ทำอยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้เลยนะครับมีการรำด้วยนี่เห็นไหม
อืม ค่ะ นี่โอ้โฮ รำสวยงามเลยนะคะเนี่ย
นี่ฮะพิธีบวงสรวงครับก็เป็นไปตามความเชื่อไงคือแม่ค้าคนนี้เขาเชื่อบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยหายป่วยจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกอาการหนักเลยนะปากเบี้ยวด้วยนะคือคนที่เป็นอะไรแบบนี้บางครั้งดูแลตัวเองไม่ดีปากเบี้ยวนะปากเบี้ยวแล้วก็เดินเหินไม่ได้ครับอัมพฤกษ์ไปเลยรักษาตัวมาแปดเดือนกว่าๆไม่หายไงนะครับช่วงที่ป่วยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมไปหาหมอดูที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับถูกทักบอกว่า
ค่ะ
นี่นะนี่นะถ้าอยากหายนะเอาแบบนี้ไปไหว้พญานาค
อืม
พอเจอแบบนี้เป็นใครใครก็อยากจะลองถูกไหม
ใช่ เพราะว่ามันหลายหนทางแล้ว หลายวิธีแล้ว คืออันนี้เราเคารพในการตัดสินใจของเขานะ
ก็ หาหมอไปด้วยคู่ขนานไปด้วยแต่ก็ยังไม่หายสักทีหนึ่งมีคนมาทักครับเป็นหมอดูบอกว่าไปไหว้พญานาคสิไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นดีขึ้นเลยนะเลยลองครับ
ค่ะ อืม
ลองทีนี้เนี่ยดีขึ้นจริงๆไง ก็เลยเชื่อว่าที่ทำให้หายดีขึ้นเป็นปกตินะครับน่าจะเป็นปาฏิหาริย์ของปู่พญานาคนั่นเองครับ
อื้อฮือ
หมอดูยกย่ามทักมาว่า มีย่าศรีปทุมมามาอยู่กับพี่
ครับ
พี่ก็เลยรับ
ครับ
เพราะพี่ป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
ครับ
ก็ถ้าดีขึ้น
ครับ
ว่าหายถาวรพี่จะรับ
ครับ
พี่ดีขึ้นพี่ก็เลยรับ รับร่างของย่า
อืม แล้วเชื่อมีความเชื่อเกี่ยวกับองค์พญานาคอยู่แล้วใช่ไหม
ตอนแรกพี่ไม่เชื่อ
ครับ
แต่พอมาทำพิธีมันตื้นจนน้ำตาไหล
เนี่ยไม่เชื่อตอนแรกแต่ตอนหลังนะพอทำให้ดีขึ้นน้ำตาไหลเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เออนะครับ คือแบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่ออ่ะ <laughs> เนี่ย
นี่
ยังพูดไม่ทันจบโอ้โหมาแล้วนะ
อาถ่ายภาพถ่าย
เลขทูบนะเมื่อกี้นี้เห็นไหม
ค่ะ
เลขทูบเลยทีเดียวครับ แล้วเขาบอกว่ามันก็มีหลายตัวเลขอยู่นะถามถึงบ้านเลขที่กันหน่อยคือบ้านเลขที่เนี่ยนะฮะระหว่างที่หยดน้ำตาเทียนน่ะโอ้โหทำไมทำมาทำไมได้เลขตรงกับเลขที่บ้านพอดีพอดีเลขที่บ้านคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
หกสิบสองทับสองอ่
อืม
เนี่ยก็เลยคิดว่าปู่มาให้แบบ มาให้แบบให้โชคให้ลาภอะนะครับก็คิดว่าอะอย่างน้อยเนี่ยทำแล้วสบายใจก็ไม่ได้เดือดร้อนใครก็ทำกันต่อไปแล้วกันนี่
อืม ค่ะ คือเข้าใจเลยนะคะ เวลาคนป่วยไปหาหมอมาแล้ว แล้วมันหมดหนทางอะสิ่งที่มันช้ำมากกว่าร่างกายที่แบบสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วนะ เพราะว่ามีอาการเจ็บป่วยแล้วว่าคือสภาพจิตใจ
อืม อ๋อ
คืออันเนี้ยกำลังคิดว่าเขาคงได้รับสภาพจิตใจที่ดีขึ้นอ่ะ เหมือนมีกำลังใจ
อืม
มีแรงฮึดลูกสุดท้ายในการต่อสู้กับไอ้สิ่งที่เป็นอยู่ไง